ภาพรวมของ ตำบลธงชัยของเรานะครับก็บริหารงานกันแบบ11 หมู่บ้านนะครับผู้ใหญ่ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรรวมถึงกำนันนะครับเราก็จะมีการประชุมสัญจรนะครับจัดมาก็เป็น10 ปีแล้วนะครับเพื่อรับฟังปัญหาของชาวบ้านของในตำบลธงชัยของเรานะครับว่า หมู่หนึ่งมีปัญหาอะไรชาวบ้านที่ต้องแก้ไขเราจะรับไม่ว่าข้อมูลจปท.ข้อมูลโควิดข้อมูลงัวหายข้อมูลมะพร้าวทุกอย่างเราจะรวมไว้เสร็จนะครับนำไปวิเคราะห์ผ่านโปรแกรมนะครับ CIA นะครับเราก็เอาปัญหาที่เร่งด่วนที่สุดเอามาขึ้นระดับ 1 2 3 4 5 ขึ้นเป็นแผนตำบลไว้นะครับโดยที่ตำบลธงชัยเรามีปัญหาที่ต้องแก้ไขนะครับในด้านความเสี่ยงของชุมชนนะครับและในด้านของการพัฒนาอาชีพนะครับที่ต้องนำไปปรับปรุงและแก้ไขให้ตำบลธงชัยเรานะครับได้เดินไปได้ครับผม
จึงเกิดเป็นกิจกรรมเพื่อลดความเสี่ยงในชุมชน ดังนี้
เราก็จะมีชลบนะครับคอยดูแลรักษาความสงบคือถ้ามีข่าวอาชญากรรมเกิดขึ้นก็ผู้ใหญ่ก็จะวิทยุ เรามีกลุ่มไลน์เราอยู่นะครับเปียเดียวเราก็จะรู้แล้วว่าหมู่7มีอาชญากรรมนะเนี่ยนะครับแต่ว่าอาชญากรรมการยิงการฆ่าอะไรตำบลธงชัยถือว่าน้อยครับไม่มีนะครับกำนันกล้าการันตีเพราะเราจะคอยสอดส่องดูแลนะครับก็จะมีก็ยาเสพติดที่เราพยายามประสานกับตำรวจด้วยนะครับตำรวจธงชัยเรานะครับเราก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันถ้าเรามีอะไรตรงนี้ครอบครัวนี้นะครับไม่ปกติเกี่ยวกับยาเราก็จะเข้าไปตักเตือนเตือนไม่ฟังเราก็นำเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกลุ่มนะครับก็ถือว่าช่วยกันปราบปรามไป
นอกจากนี้ยังต้องป้องกันความเสี่ยงจากธรรมชาติด้วย
ส่วนมากล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเป็นการขุดสระน้ำนะครับเพื่อเก็บน้ำไว้ตอนแล้งนะครับที่ผ่านมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับท่านนายอำเภอก็เมตตานะครับก็ขุดสระได้เป็น10 ลูกนะครับของตำบลธงชัยล่าสุดเพราะว่าที่ผ่านมามันเป็นภัยแล้งนะครับปัญหาน้ำเนี่ยเป็นปัญหาจุดที่ว่าหนักที่สุดนะครับ
ในด้านการพัฒนาอาชีพแต่ละหมู่ ดังนี้
ครับการพัฒนาหมู่บ้านของหมู่หนึ่งมีโอท็อปของหมู่หนึ่งเรานะครับก็กายาศาสตร์นะครับหลายคนได้ทานก็ติดใจก็จะสั่งมาเรื่อยของหมู่หนึ่งโอท็อปเรานะครับหมู่สองนะครับหมู่สองเราจะมีสินค้าประมงของหมู่สองก็เกี่ยวกับอาหารทะเลเช่นปูม้าสดๆนะครับแล้วก็ปลากระบอกหรือปลาทูนะครับชาวบ้านออกเช้าเข้าเย็นนะครับก็ถือว่าเป็นอาหารที่สดนะครับหมู่3กับหมู่4ก็ทำดอกไม้นะครับดอกไม้เกี่ยวกับงานศพก็เป็นของกลุ่มแม่บ้านนะครับหลายกลุ่มนะครับส่วนหนึ่งก็ถือว่าช่วยเหลือในชุมชนมากกว่าเพื่อเป็นการประหยัดนะครับมาหมู่5นะครับก็ ได้ทำการมะพร้าวนะครับชาวบ้านในตำบลธงชัยเราเนี่ยจะมีรายได้จากการกรีดทางมะพร้าวนะครับก็จะเป็นโอท็อปที่ทำไม้กวาดก็มีมาหมู่6นะครับหมู่6ตำบลธงชัยนะครับก็ทำกระเป๋าเส้นพลาสติกนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มแม่บ้านนะครับโอท็อปอีกส่วนหนึ่งนะครับที่รวมกลุ่มกันนะครับหมู่7ก็ส่วนมากก็จะเป็นการทำสวนปาล์มสวนมะพร้าวเหมือนกันนะครับแล้วก็อาชีพเสริมจากเก็บมะพร้าวเสร็จเก็บปาล์มเก็บยางก็จะมีการเลี้ยงผึ้งนะครับก็เสริมก็ถือว่าเริ่มทำกันหลายครอบครัวหลายชุมชนนะครับหมู่8นะครับแล้วก็จะเป็นนาแปลงใหญ่นะครับเรามีสมาชิกอยู่ประมาณ 50-60 คนนะครับแล้วก็ถึงเวลาสิ้นปีเราก็จะมีการเกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าวในนาแล้วก็ท่านนายอำเภอหรือผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะไปช่วยกันนะครับก็จะเป็น ข้าวที่ เป็นโอท็อปส่วนหนึ่งนะครับของในหมู่8เรานะครับก็หมู่9นะครับบ้านทางสายนะครับเป็นหมู่ที่พัฒนาในการท่องเที่ยวนะครับและมีโอท็อปอาจจะมีสมาชิกมาดูงานครั้งละ100 คนเราก็จะทำเป็นโฮมสเตย์ดูแลกับข้าวอะไรทุกอย่างครบวงจรก็มาหมู่10นะครับจะมีโอท็อปตอนนี้ที่เริ่มดังขึ้นมาก็จะเป็นหัวมันนะครับมันทอดนะครับช่วงราคาตกก็พี่น้องเราก็หันมาทำเป็นโอท็อปเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับส่วนหมู่11นะครับก็มีการเลี้ยงไก่พื้นบ้านนะครับก็จะตั้งเป็นกลุ่มเล็กๆของหมู่11นะครับเป็นการบริหารงานแบบ ครอบครัวของหมู่11
ซึ่งตำบลธงชัย มีองค์กรเอกชนคอยสนับสนุนอีกทางหนึ่ง
เราวางแนวคิดเรื่องงานพัฒนาไว้แบบนี้ค่ะ เราสร้างส่วนที่1เรียกว่าสร้างทุนในพื้นที่ เฉพาะในพื้นที่ธงชัยเนี่ยอยู่ประมาณ4ธนาคารที่เรียกว่าธนาคารชุมชนเนี่ยนะคะ เราเชื่อมั่นในศักยภาพชุมชนค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแทบไม่ต้องคิดอาชีพให้ เพราะอาชีพของเขาเขาสามารถออกแบบความเป็นตัวตนของเขาได้เอง พื้นที่ส่วนใหญ่ในตำบลธงชัยค่ะ จะมีเรื่องของธนาคารชุมชนเป็นทุน มีสภาผู้นำตำบลเป็นแหล่งรวมคิดของผู้คนคนเก่งคนดี ฉะนั้น2อย่างเจอกันค่ะ ทุนและคนทำให้ส่วนที่สาวิยาเข้ามาหนุนเสริมให้คนออมเนี่ยผลกำไรที่ได้ค่ะ ถูกจัดเป็นสวัสดิการ และถูกไปต่อยอดการสร้างงานสร้างอาชีพในพื้นที่อยู่แล้ว
แต่ทั้งหมดเป็นเพราะที่นี่มีผู้บริหารที่ดี
ก่อนอื่นต้องเรียนในภาพกว้างว่าในการบริหารจัดการอะไรก็ตามนะครับ ในการที่จะพัฒนาพื้นที่ในการที่จะดูแล บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพได้นั้น ข้อมูลในพื้นที่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ถ้าเรามีข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนแล้วก็เป็นปัจจุบัน ก็จะทำให้การพัฒนาการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนก็จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับในตำบลธงชัยนะครับอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้แทนของ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในคราวนี้เนี่ยในภาพรวมของการดำเนินกิจกรรมต่างๆนั้นมีความรักสมัครสมานสามัคคีกันดีนะครับข้อมูลต่างๆที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เนี่ยได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องมีการจัดเก็บข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องตลอดมาไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของจปท.หรือข้อมูลกชช2คนะครับล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการขับเคลื่อนในการจัดทำแผนไม่ว่าจะแผนระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดจำเป็นยังต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการที่จะเป็นแนวทางในการดำเนินงานวางแผนต่างๆนะครับก็คิดว่า ทางตำบลธงชัยก็คงจะมีความพร้อมนะครับขณะนี้ก็มีการดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องนะครับต้องกราบขอบพระคุณทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้แล้วคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะพัฒนาพื้นที่ของอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเราครับ
การนำข้อมูลไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ ต้องเริ่มจากการจัดเก็บข้อมูลที่ดี ถูกต้อง แม่นยำ ผ่านกระบวนการวิเคราะห์ วางแผน ชี้เป้าปัญหา แก้ไข พัฒนาได้อย่างตรงจุด เผยแพร่สู่สาธารณชนให้รับรู้ในวงกว้าง จนเกิดความเข้มแข็งได้อย่างยั่งยืน